อะไรแบบนี้
สวัสดีครับ
มันเลย
สวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ เรียบร้อยครับวันนี้ รถบดป๋าเหลาครับเกมแล้วครับนี่ ซื้อมายังใช้งานได้สองงานเองซ่อมแล้วพี่น้องเอ้ย มันใช่ไหมนี่ ป๋าเหลาจัดให้ครับวันนี้ ไปบดงานมาลูกค้าบอกว่า ยางหลุนแล้วครับก็ได้ตังมาก็เปลี่ยนเลยครับนี่ ไม่ต้องรอช้าครับนี่ของแท้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการออกเขาจะออกยังไง ที่แรกผมคิดว่าแต่เขาเติมลมไว้สามสิบสี่สิบน่ะเห็นมันอ่อนๆน่ะ
ครับ
พอผมวัดดูเป็นร้อยอ่ะ แต่มันอ่อนนะ ผมงงเลยอ่ะ หรือว่ารถมันหนักหรือเปล่าสิบตันน่ะ
โอ้เป็นธรรมดาครับ
ที่แรกนึกว่าแต่จะมีอยู่สามสิบสี่สิบว่าจะเติมเพิ่ม
เต็มที่กับสี่สิบ
เออ วัดไปเป็นร้อยเลยไม่กล้าเติมเลย เรียบร้อยครับนี่ลมแบนๆนี่เป็นร้อยครับนี่ อ่ะ บรรเลงแล้วลูกพี่ เติมน้ำมันมายัง อ๋อเติมมาแล้วใช่ไหม <laughs> ใน แหม สุดจัดเลยครับเนี่ย เครื่องมือทำมาหากินครับยังไงก็ได้ครับ นี่ยางใหม่มาแล้วครับ เป็นยางมือสองนะครับจากญี่ปุ่นนะครับแต่เราสั่งมา จากเมกอิงกระเมนครับผมนี่ โอตาบึ้มโอ้ยโอตานินะครับ ยางใหม่เอ้ยยางมือสองแต่สภาพใหม่ครับ สภาพก็ถือว่าโอเคอะดอกหนาๆเลย เอฟ ซี ดอกหนามากครับ สองเส้นครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคู่เลย ยางเก่าขายนะครับขายหกพันครับ เส้นละสามพันใครอยากได้มาเอาครับนี่ใช้งานได้นะครับก็ ขายนะครับเพราะว่า เก็บไว้ก็ไม่ได้ใส่ครับ ยังใช้งานได้ครับสำหรับใครที่จะเอาไปใส่รถที่ รถเก่าๆอะไรเงี้ยครับใช้ได้ครับ นี่ เอา ออกแรงหน่อยช่างเอ้ยออกแรงน้อย เรียบร้อยเลยครับรถบาร์เรานี่ ใช้งานนิดหน่อยนี่งอแงครับงอแงโดไม่ไหวเลย ไม่ไหวจะเคลียร์ครับ เอาเอายังไงยังไงยังไง เอาโอ้ พี่น้องเอ้ย หนักเสียเหลือเกินครับนี่ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ ถอดนี้แล้ว น่าล้างมากเลยครับ โอ้ล็อกอย่างแน่นเลยอ่ะ ไม่มีสนิมเลย รถเดิมๆครับดู แน่นตึ๊บครับเครื่องท้ายแน่นดีไม่รั่ว ไม่ซึมครับ ไม่เยอะ ไหนขอดูสอนมาหน่อย อ๋อต้องเก็บไว้ดีๆเนาะ ขายนะครับยางนี้ สภาพดีเหมือนกันโอตานิยี่ห้อเดียวกันเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาตี บ้านเราจะเอาไว้ไปใส่มองครับ เอาไว้ไปขี้หาปลา
เอาละ ล้างง่ายแล้ว
เรียบร้อยครับ
ครับครับ
มอดเลยมอด
หมดหมด
มอดมอดมอดรู้จักมอดไหม นั่นแหละ ถ้าไม่รู้จักก็บอกเดี๋ยวจะมอดให้ เติมน้ำมันมายัง
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยใช่ไหม
ประวัติมันมีซ้ำซ้อน
โอ้ ไม่ไหวเลยลูกปีเอ้ มาปะที่นี่นี่ต้องแถมน้ำมันด้วยครับ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับนี่
เดี๋ยวก็ใจดีอยู่แล้ว
ทีมงานสำคัญเสมอครับเขาบอก
มันก็มุดเข้าไปเสีย
ฮะ
ถ้าตัดนี้
นี่
ฟังหรือเปล่า
อ๋อมันจะแคบใช่ไหม อ๋อ เออว่ะ เอาจัดไปครับเอา หลบเด้อพี่น้องเอ้ย เหรอ เหรอ อยู่ ซื้อใจ เปลี่ยนยางรถบดอยู่ เจ้าหอดใส่เหรอ อ่ะ มาดูครับไม่ใช่ง่ายๆนะ เอฟ ซี นะ
ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะครับพี่น้องครับ
เออ ไม่ได้กินหมูอย่างที่เราคิดนะจะบอกให้เออ ไม่ธรรมดาครับ อืม สุดยอดครับ หลบก่อนครับเดี๋ยวหัวแตกครับชื่ออะไรให้ปลาเรา ออกยังหัวออกแล้วหัว มันมียางในไหมนี่
มีอยู่อ่ะ
มีนี่ ฮะ
ไม่บอกว่าไหน
อ๋อไม่รู้เนาะก็มันไม่มียางในมาเนาะ
อ่าเออ
ใช่ไหม
นี่ครับวันนี้มีอย่างนี้
เออ ทำไงทีนี้
ยัง
มียางในกับไม่มียางในตัวไหนทำง่าย
นี่ยัง
ไม่มียางใน
ก็แกะเดียวกันหมด
เท่ากันนะเนาะ
ขั้นตอนเหมือนกัน
เอา ยางนี่ก็ดอกเยอะเหมือนกันเนี่ยถอดออกแล้วนะ ว่ายังไงวะ
เลยฮึบ
สวยอยู่นี่ยางนี่นะ ใช้ได้อีก
ก็ ชายันลูกบัว
อืม
นี่ไงไฟนี่สวยจัง
อืม บ้านเราม่วงจริงเลยสั่งเปลี่ยนโอ้ยางที่สวยอยู่ด้วย ใครตามหาก็มาเด้อ
โอ้ตัวนี้ด้วยยี่ห้ออีกต่างหาก
ยางโอตะบึมโอโอตะนิ <laughs> โอตะบึม แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว แต่เวลาออกตัวน่ารัก <laughs> นู่ เออ เด็กเดือนอะไรครับ ยังยับเลย เรียบร้อยครับ
อะไรนะ
อู้ ยังยับเลยอ่ะโหดแท้ลูกพี่ อืมกว่าจะเปลี่ยนได้แต่ละเส้นนี่ดูอ่ะ ป่าเราเอ้ยรถเจ้าเกมแล้ว ธรรมดาครับรถเก่าครับมีมีซ่อมบำรุงรักษามันไม่ได้เสียนะแต่ว่าเรา อยากให้มันได้ของดีๆครับ ก็ มีทีมงานหายางให้ก็เปลี่ยนเลยครับ ดีกว่า อันเดิมครับก็เปลี่ยนเลยนะครับอันนี้ก็ขายไปอืม มันเหลือครับพี่น้องมันเหลือ
โอเคครับระเบิดเมื่อไหร่ก็โทรมาได้
เออตุ้มเมื่อไหร่ก็โทรมาครับรับปรึกษาทุกปัญหายกเว้นเรื่องผัวครับ <laughs> ขอแค่เธอบอกว่าอยากเจอนะครับน้ำมันลิตรละพันห้าพี่ก็จะไปครับ <laughs> ช่างสมชายบอกครับแน่ สุดจัดครับเอาโอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ล่ำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ